เราดูหน้าท่านยิ้ม นะครับ อันนี้500 ปีขึ้นครับ คือจริงๆอ่ะพระกุให้เพื่อนๆตั้งลำดับนี้เลยนะ500 ปีขึ้นแล้วก็ผ่านมายุคพระเกจิ100 กว่าปีอ่ะความเก่าห่างกันเยอะครับ โอ้นี่แล้วองค์นี้คือไม่ลานเลยนะ ไม่ลานไม่หักไม่ซ่อม พระกุนะอยู่ในกุเนี่ยเขาก็หักเขาก็อะไรไปเยอะแล้วอันนี้ไม่ลานไม่หักไม่ซ่อมครับ ขอบคุณครับพี่ศรีจันทร์เบสันขวานซื่อสัตย์จุริตของจริงขอบคุณครับ
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ พิมพ์เริ่มไปแล้ว
2 นาที กับพระล่วงนางหรือว่าพระหูยาน พระกุอันดับหนึ่งของเมืองไทย โอ้โหเพื่อนนะฮะ
ทะลุแสนแน่นอนมาแล้วครับเปิดแรก
คือต้องบอกว่าพระแบบนี้คือไม่มีราคากลางหรอกครับ
มาแล้วครับเปิดแรก 35,000 บาทเวลาเดินแล้วมาที่ 36,000 บาทมาที่ 40,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่พี่มานะนะครับ 40,000 บาทถ้วนพระแบบนี้อยู่กับท่านเจ้าสัวทั้งนั้น เห็นแล้วนึกถึงพี่ทวีเลย อยู่ที่ 40,000 บาทนะครับ อยู่ที่ 40,000 บาทนะครับมาที่พี่มานะ 40,000 บาทถ้วน อยู่ที่ 40,000 บาทมาที่ 41,500 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ
แล้วองค์เนี้ยถ้าพี่ๆดูดีๆนะท่านเป็นองค์ที่กดแล้วหน้าท่านยิ้มเมตตา
สวย
องค์นี้อยู่กับผมมาต้องมีเกือบ2 ปี
หน้าท่านมีชีวิตยิ้มเล
หน้าท่านยิ้มมีเมตตา
ย มาที่ 41,500 มาที่ 45,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ถ้าคุณจะไปซื้อชินราชใบเสมาไปซื้อผงสุพรรณยอดโถซื้อมเหสวน นะซื้อนะปทุมมาสุพรรณหลังผานก็ต้องเนื้อแบบนี้ นะคือ500 ปีขึ้นยุคราวคราวเดียวกันแบบนี้ นะครับจะซื้อกรุกระต่ายแกบจะซื้อนะ ซุ้มมรัญยิกนี่ แต่ที่ผมเอื้อนเอ่ยมาเนี่ยพระกุหลักล้านเมืองไทยก็ต้องเนื้อนี้แบบนี้
อยู่ที่ 45,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับหน้าท่านหญิงสวยจมูกโด่งมากๆแท้100%วัตถุโบราณฝรั่งยังชอบ
เอาว่ายังไงก็แล้วแต่คำว่าวัตถุโบราณอ่ะคือพระกุคนไปใส่ร้ายพระกุว่าดูยากจริงๆพระกุเนี่ยถ้าใช้ความเก่าในการดูนะดูตาเปล่าไม่เกิน5 วิยังรู้เลยครับว่าแท้กับเก๊มันยากกันตรงไหนไม่เคยเจอพระกุเก๊ดีครับ
มาที่ 46,500 บาทมาที่ 48,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่
นี่
48,000 บาทครับ ชิงเงินนิยมอยู่ที่ 48,000 บาทมาที่ 50,000 บาทแล้วราคาสุดท้ายครับมาที่ 50,000 บาทมาที่ 55,000 บาทแล้ว มาที่ 55,000 บาทครับมาที่ 60,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 60,000 บาทแล้วพาคู่บ้านคู่เมืองครับอยู่ที่พี่ยืนชื่น 60,000 บาทครับไม่ได้เห็นสวยขนาดนี้มานานแล้ว อยู่ที่ 60,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้เพื่อนๆนะฮะ
สวยสมบูรณ์สง่างามปิดไปแล้ว โอ้โห ปิดไปที่พี่ยืนชื่นนะครับ 60,000 บาททวนใส่มายัน 80,000 นับราคาแรกเลยนะพี่ชาย
ต้องคิดราคาแรกครับให้ใส่ 80,000 เราก็ไม่ฉวยโอกาสเราคิดราคาแรกครับคือ 60,000 บาทนั่นคือกติกามาตรฐานของรายการพระเครื่องของเราเงินทองไม่ได้สำคัญ นะครับ ต้องบอกว่าวันนี้พระล่วงหูยานเนื้อชินเงินราคา 60,000
ราคานี้สบายกระเป๋าพาชินเงินไม่มีอะไรต่ำกว่าแสนยินดีด้วยครับพี่ สุดยอดครับพี่ยืนหนึ่ง
องค์เนี้ยพี่ตัดตลับใส่ได้เลยนะ
พระแบบนี้ต้องเก็บครับหายากที่จะได้เจอครับพี่ยืนชื่นพระราคาแบ่งปันจริงๆแบ่งปันอีกแล้วหาไม่ง่ายเป็นองค์ครูได้สบาย